แนวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ มารีวิวกินนะครับสเวนเซ่นที่สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับในเทศกาลฮาโลวีนนะครับกับ เมนู ไอศกรีมเค้กฮาโลวีน Blue Monster นั่นเองนะครับเป็นไงครับแอดมิน
โอ้ สวยนะ
เอาไงดีเอาไงดีขออนุญาตตักเลยนะ
เอาเลยค่อยๆครับ
ว้าว เลอะเลย
ครับ
แป๊บนึงนะครับ
ค่อยครับ
ว้าวมือเลอะเลย ขออนุญาตตักนะ โอเค เริ่มจากตรงไหนก่อนเริ่มจากตรงไหนก่อน
อย่างแรกครับครีมก่อนเลย
เริ่มจาก ครีมก่อนนะครับ
ซ่อมครึ่งนี้นะครับ
รสชาติใช้ได้นะครับมาที่ครีมนี้บ้าง นะครับ ก็อร่อยนะ แล้วตามด้วยนี้อีกหน่อยนะครับขออนุญาต นิดนึงนะครับ ครีมเค้กก็ใช้ได้นะครับแล้วตรงนี้อีกหน่อย นี่นะครับ
ผม ช้ำๆเลย ลองกินครับ โอ้โหกินอยู่ด้านล่างนี่เอง
ถือว่า เฮ้ยอร่อยมากถือว่าเป็นไอศกรีมที่อร่อยมากที่สุดเท่าที่กินมานะครับในเมนูสเวนเซ่นในเทศกาลฮาโลวีนวันนี้นะครับนั่นก็คือ อีกทีนะครับไอศกรีมเค้ก ไอศกรีมฮาโลวีน Blue Monster นะครับอร่อยมากครับแนะนำเลยเยี่ยมเจ้า